เลย
ผู้ใหญ่หนัดนั่นมันผู้ใหญ่หนัดเห็นไหม
โอ้โห
มันผู้ใหญ่หนัดเลยน้องแกน้อง
เดี๋ยวเจอของให้เราทุกคน
ไหนดิ
โน่โน่โน่ว่ามันอยู่ในป้องไม้มาเล่กัน ไว้ดีไว้ยังไหม มีฟอร์ดไหมมีฟอร์ดไหม
โอ้ยทุกคนเห็นไหม ทุกคน
มีฟอร์ดไหม
ยังไหมทุกคนว่า5 4 3 2 1
ยกมาเลยแตกไหม
1 2 3 บิสมิลลาห์
เรียบร้อยถูกบังเยลีโอ ห้องดำปืด
ไม่ง่าย
พังเก้า
เราบังจาเราไม่ได้ พี่
ดำปืดพังเก้า
ตอนนี้ได้ก่อนดิ ยังไงนะทุกคนเผื่อว่ามีตามาเปิดนี้นะ
พังเก้า
เรา
ดำปืดพังเก้า
ไม่มีบ้าง
หาฟอร์ดว่าเราหาฟอร์ด
เอาพอเรา
ฟอร์ดก็หายากเลยนะเพ่ง
มันต้องจะตักกุ้งก่อนเนี่ย
ตักพุ่งไปรุ่งขี้หัว
จริงไหมพี่ อ่ะ มาแล้วต้องได้จ้า
ตักพุ่งไปรุ่งขี้หัว
จ้ามามันเหยียดต้องจูของหน่อย
พังข้าวเหลวน้องเออ
นั่นน่ะปรับลูกมันนั่นไงวะ
ลูกมัน เรามาหาฟอร์ด แหวกฟอร์ดกันก่อน
อะไร
น้ำเริ่มแห้งแล้ว
แรงเลย
น้ำเริ่มแห้งแล้วทุกคน
เรียบร้อยคน
เรียบร้อย
หาดู
ผางชึง เราต้องเอาที่ยังน้ำแล้วก่อน
เดี๋ยวเลยทุกคน
สบายฮือสบายฮือเลย
รอบนี้น่าจะไม่มีของชูแน่
เออ ขี้หัวนามีแต่ว่า
ฮะ
ขี้หัวนามี
ดูนะ
อ้าว
ทุกคน เฮ้ยมาตักบนนี้เลยมั้งจ้ะ
เอียด
โอ้ได้แล้วอะไรมั้งจ้ะ
โอเค
เนี่ยได้แล้วตัวนึง
นี่
เอาไว้ลาว
โหวต
เนี่ยได้เมียตัวนึง
ได้เมีย เราต้องอยู่ที่น้ำยัง
ฟองนี่จ้ะมันจ้ะ
ตรงไหน
ตรงไหนนะ
ไม่รู้ฟองไม่ฟองลงแล้ว
นะ
ฟับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้ย
ยังได้ลูก
ยาเรานั่งอยู่ทุกคนว้า บังยา
อะไร
โอ้ไม่ทันเจอ โอเค ยายพลาดมั้งจ้ะ เอาบังจะเอาจริงไหม
จริงแล้ววะ ไม่มี
วางไว้เนี่ย
วางไปเลยหอบชาบื้อไปเลย
นี่ตรงนี้
บังเอียดร้อนเสร็จเลยทุกคน
ฟองก็ไม่มี
ฟองวอดก็ไม่มี แต่น่ามีหนัดที่น้ำปะนี้
จริงเหรอ น่ามีหลาทุกคนนะมึงแกว่า
ถ้ามีก็สีนู่นเลย
อันเราพบไปลาตรงนี้
น้ำมันเริ่มแห้งทุกคนต้องทำใจ
นี่ตรงนี้
ต้องรอให้ฝนมาสัก8 วันแล้ว
8 วันละ อือผมตัวเราเจ้านี้
ป่านี้อ่ะ ก็ไอ้บุกป่าเตียนมาแล้วป่านี้ เด้งบุกกับป่าเตียนหมดแล้ว หัวบุกป่าเตียนหมดแล้ว
มันเอาอย่าง วันนี้แหละครับเป็นวันแรกที่เราไม่ได้ปลา
น่าว่า
ทุกคนต้องช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เรา
ได้เจ
เผื่อเราจะฟุกเอาสักตัว
อกันคลิปที่ได้ปลา
อันน่ะมีแต่ตัวเมียพี่
นั่นนะ ได้ตัวเมีย
จ้า
วิ่งมีแน่แต่ว่า
ลงไม่ลึก อ๋อ
มันปลื้อเอา อย่าละความพยายาม
ใช่ต้องอย่ายอม
เอา
อ๋อตักมั่วๆนี้
ตักมะม่วงนี่ยากหนักนี่
ทุกคนก็รู้
หายากแล้วทุกคนเลย
อย่ายอมจ้า
หายากแล้วทุกคนเลย
ตายคนเลย FC ว่า
ลงถึงควับเดียวเลยนะ
ยุงก็ขอบเลยกันนะ ยุงขอบกินกันมันเก็บ
ไม่ใช่รุงริน
พบไปกันบนมันกลับเลยดิ
ไม่มีข้างบน
ไปเลยโกนมาดิ
นู่นมีแล้วนู่นในเกือก
เฮ้ย
ริง
ออกมาแล้ว
มาเร็วหนัดทุกคน ได้แล้ว ดำปืดเลย ไหนมาโชว์ตัวเลยดิ ไหน เขียวปืดทุกคน มาเร็วคาด เรียบร้อยวันนี้ ดูดหัวเล็บเลย ดูดติดอยู่เลย เจอหัวแล้วเหรอ เดี๋ยวอย่าเก็บ ฮะ เดี๋ยว เราข่าวว่าบังเอียดพบบอลแล้ว ทุกคน
ของหมู่บ้าน
ความหวังหมู่บ้านใช่ไหม
บอกนะ
ไหน
นี่ไง
อ๋อไปหยบตรงนั้นเองเหรอ
เออลองเลยเนาะ
เอา
มาทุกคน
ไหนอ่ะ
นี่
ข่อยไหมนะ
มีตัวไหม
น่ามีแล้วว่าแต่ว่า
ตรงนี้ทุกคน บิสมิลลาห์ น้ำร้อนหนัก
ศูนย์
ไปประชุม
ยุ่มตะ ยุ่มได้เลยตรงนี้ น้ำมันลึกอยู่ แลติดไก่
นี่หน่อยอะไรตัวเมียนั้นใส่ไหม
เมียย่อยตีเลยตอนนี้
ดี
ไหนก็เมีย
นอนตะปูอยู่นี่
เมียใหญ่หวาเลย
ผู้ใหญ่หนัดนั่นมันผู้ใหญ่หนัดเห็นไหม
โอ้
มันผู้ใหญ่หนัดเลยน้องแกเนาะ เมียก็ใหญ่ทุกคน นี่คน
ตีมาดีว่ะ
ผู้ใหญ่เมียก็ใหญ่เก็บหมด
เอาตั้งสามมาเลย
เออลูกก็ใหญ่ บอกแล้วมาไม่ผิดพลาดบังเอียด ผิดพลาดไม่ได้มันกลายเป็นบ้านเนี่ย ทุกคน
ขึ้นมาทีเดียวสามเลยนะ
สามทุกคน คนดู ทุกคนผู้ ก็เติบเมียก็เติบโอ้โห
ปริงมาเร็วจริงเหยียดครอกเลย อย่าเก็บมาเร่งปริง
นี่แล้ว
มาแล้วในเกือก
ทุกคน สามตัวทีเดียว
ไหน ไหนเรียงเบอร์เลยไหนเลย
นอนสวยไหมสวย
สวย
ครบสูบเลยมึงจ๋าเอาเลยดิ
เอาเลย
เออนี่ตรงนี้ยังเหลืออยู่นะ
ในวังนี่
เออ
เดี๋ยวหาวอดวะ ถ้าไม่มีวอดไม่มีลุ้นทุกคนไม้เนี่ย
ไปต่อ นี่ตรงนี้ไม่น่าได้
ลูกยัง
ไม่น่าว่าพื้นนะ
ลูกยัง
อะไรนะ
ลูกมันยัง
ลูกมันยังเหรอ หมดแล้วนะ
หมดแล้ว ยังเอาสามตัวนั้นสาวังนี่
เอามาจนได้มึงแกเลย
อ๋อนู่นเมียเก็บก่อน
ไปเลยเนาะ เลยทุกคนปิดคลิปเลย
น่าว่ายังสามตัวนั้น
ผ่านอยู่
ไหนเอามาเลยตัวใหญ่ดิ
เอาถือบัง คลิปตัว
เขียนได้ทุกคนเลย
วิวเบอร์ นี่ควายแดงนี่
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน คลิปนี้ได้มาประมาณนี้
โอเค
ไปเลยกันคลิปต่อไป
ย้ายที่ตอนนี้แหละ
ลาไปก่อนฝากติดตามช่องบังเอียดบังจาให้ด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับเชงเป้งปังปืด ไม่ค่อยดำเปี้ยเท่าไหร่
โอเคไหม
โอเค